ใส่สูท
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะนี่นะคะก็ขณะนี้นะคะ เราก็เดินมาหน้าบ้านลุงนะคะ ว่า โอ้โห รถคันนี้ทำไมถึงมีสิ่งของอยู่บนรถเนี่ย
ว่าเขามาถึงแล้วนะฮะแม่ออฟนะฮะ
นี่นะคะ
กับข้าวหมดหรือยังครับกับข้าวโรงทาน
แซ่บบ่ นะคะ
ยังไม่ได้กินหลับเว้นแล้วก็ลืม
เอายังไม่ได้อยู่บ่เจ้าน่ะ
ก็ได้แล้วแต่ลืมกิน
แม่ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังคะ
เออ
อืมดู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 
เหมือนแฟชั่นเลยนะ
อ้าว
โอ้โห
เนี่ย
อ่ะ
โทนสีก็สวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะไปไปเดินเป็นนางแบบตู้ซิงค์หน่อย
โอ้ตู้ซิงค์เหรอคะ
อืม
เขายังไม่ได้ยกบอก
โอ้ไหนมาดูนะคะก็
ยังยังยังเพราะว่าครัว
ไปไปดูไปดูไปดู
ครัวยังไม่แล้วเสร็จ
โอ้โห
อ่ะสมมติว่าเป็นแบบพริตตี้อ่ะพริตตี้ตู้ซิงค์อ่ะจะแนะนำยังไงอ่ะ
ลุงพลป้าแตน ซื้อ ตู้ซิงค์มาใหม่สวยด้วย
ก็ยังไม่
สมมติว่าเป็นพริตตี้นะจะมาขายเครื่องครัวให้ยูทูบเบอร์ช่วยกันซื้อเนี่ยอยากได้
โอ้ยไม่รู้ ไม่รู้จะขาย
โอ
คอมมิชชั่น
ยังไงอะค่ะเสือ
้ สวยมากเลยนะคะสี
เอาเร็ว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 
เสือว่ายังไง
ขาวสะอาดตาด้วยนะคะ
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงนี่
เหมาะกับ บ้านลุงมากๆเลยนะคะ
ตู้ซิงค์บอก อันนี้ล่ะ
โอ้สวยอยากได้จังเลย
โอ้มันมันอยู่ด้วยกัน
สีสวย
เอาเร็ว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 
สะอาดหูสะอาดตานะคะสีนี้นะคะเนาะ
เสือถ่ายได้หรอนี่
นะเร็วเร็ว
นี่มันจะมาเรียนทำยูทูบอยู่นี่เขาไปใช้เบิร์ดแหละคุณ
<laughs>
รอรอยังไงรอยกเหรอคะ
สวยสวย
รอยกรอรอครัวเสร็จ เห็น
โอ้
อ๋อ
ว่าคืนนี้นะครับจะเร่งทำให้เสร็จในคืนนี้
คืนนี้เสร็จบอก อ๋อแล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะ
อ๋อ
ฮะ
โอ้ยรถแม่กระจอดข้างเถอะเนาะบัดนี้
ก็ยังไม่ได้เอาเข้าข้างในเนาะ
เลี้ยวเข้าเลี้ยวก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
นี่นะคะก็เรามาดูนะคะเนาะ
ฮะ
ข้างในเขาเรียกแบบไหน แล้วมานั่งแล้วบอก
ยัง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 กำลังเร่งมืออยู่ว่าเห็นบอกว่าจะทำให้เสร็จในคืนนี้
แล้วเนาะนี่
ค่ะ นี่นะคะ ก็โอ้เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยสวยมาก
อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นดอกอะไรนะ
ใช่ค่ะ ดอกแพงพวยแล้วก็ดอก
แป้งโพยเนาะแป้งโพยสวยมาก
ดอกอ่า อะไรนะแม่
คริสต์มาสคริสต์มาส
คริสต์มาสใช่ นี่เราเดินตามแม่ผู้ใหญ่ไปนะคะ เราก็จะไปถ่ายนะคะ ลุงทำงานนะคะ เรามาแอบเบิงแอบส่องเบิง
โอ้โหโห
ว้าว
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
โอ้ค่ะ
ลุงก็นั่งทำงานอยู่นะคะ
อือ
ก็สวย
ก็เสียงชิดค่ะเฮ้ย
โอ้ได้
เสียงชิดอยู่ทางเลอะเฮ้ย
ไม่ต้องรีบไปเลย
นมเปรี้ยวเข้ามาทำไมนมเปรี้ยว
ปูกระเบื้องเยอะ
นี่นะคะ
ปูกระเบื้องเยอะเมนบอก
แมน
สวัสดีค่ะพบกับช่องกุกอกนะคะตอนนี้มาดูห้องครัวจ้า
นี่นะคะก็ วันนี้ลุงก็ทำงานนะคะ โอ้ปลูกกระเบื้องอยู่
ตั้งพง
ครับ
เมื่อยบอก
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
เปรี้ยว
อันของไพ่อันนี้นะนี่
จะเปรี้ยว
ทำไปเรื่อยๆครับ
นมเปรี้ยว
ไอ้โอนแท้
อย่างครับแต่แม่เนี่ยปวดปวดเกี่ยว โอ้ยยังไม่ได้
โอ้ไอ้กำแพง
ไปแล้ว
สวยมาก
นี่นะคะก็กำลังต่อเติมนะคะ
ลูกกินอะไรคะ
ฟาลั่น
โอ้ฟาลั่นไม่มีฟันแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปฟาลั่น
ซิคือไปอยู่ทางนั้นแท้
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวฟันหลุดค่ะ
โอ้ย
มาตำมะม่วง
โอ้ย
ตำมะม่วงก็มี
ทานเถอะค่ะ
มะม่วงก็มี
อืม
มา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวลุงรอยนี่เสร็จมั้งเราจะค่อยยกเข้ามาเนาะ
ทองไม่ค่อยดี
ให้มันแห้งให้มันอะไรก่อน
นี่นะคะ
เอาถือพาไปขึ้นไลน์ไปไหน
เขากำลังก่อกำแพง
โอ้เสื้อผ้าไปเป็นพันก็เด้อแม่เบิ่ง
ทิ้งเอฟ ซี ไว้หน้าบ้าน
แม่เยี่ยมมาเมื่อกี้นี่มันทิ้งไปพุ่นบ่ เอฟ ซี นะ
เป็นพันเลย
ทิ้งไว้นั่นแหละค่ะ
ป้
เฮ้ย
เปรี้ยว
า
ใครมา
มากินน้ำอะไรนี่
จอบหน่อยใครมา
ใครมาแอดมิน
ไปเลย
แอดมิน
แอดมิน
ไปเลย
แอดมินอันนี้นะของเพื่อนี่นะนี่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 
โอ้โอ้
วิ่งอย่าง
ลุง
ยโอ้ยโอ้ย
รวดเร็วอยาก
ลุง
โอ้ยโอ้ย
กิน
ให้ข้าวเปรี้ยวนะคะกระดูกนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้
เออเอาไม่กินนะน่ะลุง
จาน
จะกินในจานเหรอ
ป้าหนูขนาดนี้ยังไม่กินหนู
จานอยู่ที่จานอ้าวไอ้บ้า
เอาหูจักแท้
ใช่ไอ้เปรี้ยวมันไปกินของที่พื้นมันไม่ค่อยกิน
โอ้โหไม่กินนะคะเปรี้ยวไม่กินที่พื้นฉลาดมากอยู่ในมือ
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่ค่อยกินหรอก
ถ้ารู้จับในมือกินแล้วนั่นน่ะ
มันไม่ชอบกินของบนพื้น
มันคือฉลาดแถบนี้ โอ้ย
เปรี้ยวมีบุญนะเนี่ยลุงให้เนี่ย
พ่อแม่
นั่นแหละตั้งแต่แม่ลพบุรีเขานั่นแหละเขาเลี้ยง เปรี้ยว
เอากินไหมคราวนี้ถ้าใส่อาหารนะอ้าว
กินไหม อ้าว
อ้าว
ป้าคอยแล้วงึดเจ้าแล้วป่ะนี่
อะไรอีกเนี่ย
มันจะกินปูนเหรอ
นี่
มันอิ่มนั่นน่ะ
มันอิ่มนั่นแหละลุงเอ้ย โอ้ยไม่กี้อยู่ใส่เด้เนาะ อืมทำเป็นเมินนะคะวันนี้
เมินเมิน
แต่ชอบเข้ามานะเผลอไม่ได้เลยนะชอบเข้ามาบ้านลุง
ป้าคอยแล้วงึดเจ้า
เสือ
ตลอด เผลอไม่ได้เลยเข้ามาในบ้านตลอดเลย
หมา หมายังเมินเลย เสือ
ขอได้เข้ามาอ่ะ
มันไม่กินมันอิ่มแล้วมัน
นี่นะฮะ
ให้ให้แค่ให้แค่ได้มาดูเฉย
ที่ท้องมันเหรอ
ขอให้ได้เข้ามาบ้านลุงอย่างเดียวก็ดีใจแล้วนมเปรี้ยว
ๆใช่
หืม ใช่จะไปไหนจะไปไหน
ขวามานี่
นี่นะคะลุงก็ทำห้องครัวนะคะก็ใกล้จะเสร็จ
ห้องครัวสวยมากเดี๋ยวรอให้เสร็จก่อน
สวยเนาะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
อืม
อยู่เปล่า
นี่ก็โอ้ผสมปูนนะคะลุงก็
เอ้ยไปปูกระเบื้องต่อ
ขยาย
ปูใส่อีก
นี่เลย
นั่นแหละ
โอ้รอมานี่บอก
นี่นะคะโอ้นี่นะคะ
เอาพวกเสียกระเทือนแล้ว
ถือว่าทำตรงนี้น่าอยู่มากเลยนะคะ
บอสเด็กตอน
ลูกกระท้อน
นี่
มา
มาไป
นะคะเป็นรูปตัว
เดี๋ยวซื้อ
L นะคะเนาะ
เอาสิ
อืมตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องอีกนะคะก็ลุงก็ต่อเติมขยายไปเรื่อยๆนะคะ
กระท้อนเอาไปก็ได้ ล้างอันนี้ออกจาก ไล่
นี่ก็
โอ้ไม่พอได้ปกติ
ถ้าปูกระเบื้องตรงนี้ก็ต้องต่อหลังคาตรงนี้อีกใช่ไหมคะ
เออมันก็เราส่งนั่นแล้ว
เนาะ
เออต่อไม่
นี่ก็โอ้
ครับ
ต่อเพราะมันเริ่มเดี๋ยวกับอันนี้สิมาแล้ว
ทีนี้ก็ดูใหญ่ขึ้นเลย
มันก็สบายมันคนไม่ห้าม
ใช่นี่ก็ก็ดูใหญ่มากนะคะ กระเบื้องตรงนี้ก็สวยนะคะสวย
อ้าวลูกมันจะใส่เจ้า
ไม่ได้ปลูกตูมครับ
ไปยัง
ๆอืม
อาน้ำมุนไปกินเตี๋ยว
อืม
โอ้ไปกินเกี๊ยวไก่ใช่ไหม
กินเตี๋ยวกกตูม ถ้าแม่ไม่ได้ขายก็ต้องไปกินเตี๋ยวกกตูม
โอ้ยมัน บอกว่าโหจะว่างไหน
แม่น
นะ
ไปเอาไปทายทางออกตื่มห้อง
นี่นะ
ตามเพิ่นก็บอกไปนั่งเดียวนี่ ไม่ใช่
นี่นะคะเนาะ ก็ ตอนนี้ช่างนะคะก็กำลัง เก็บงานด้วยนะคะแล้วก็ทำต่อไปนะคะ อ่ะเดี๋ยว นี่นะคะลุงก็ อ่าเบาะนี้ก็ยังอยู่นะคะเนาะ อ่ะต่อไปนะคะเราก็เดินมา ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะหน้าบ้านลุงนะคะ เสือไหนเปรี้ยวล่ะ
ไม่รู้หายไปไหนแล้วนมเปรี้ยว
ออกมาแล้วเหรอ
นมเปรี้ยวออกมาแล้วเมื่อกี้
นี่นะคะตอนนี้นะคะ ลุงก็เอา อ่า ทีพีสกินนะคะ มาไว้หน้าบ้านด้วยนะคะ สวยงามภาพนี้สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับจะดื่มดูคลิปให้จบ แล้วก็ดูโฆษณานะ ไม่ว่าจะเป็นต้น ต้นต้นนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับผมนะฮะทำแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะขอบคุณนะครับนะฮะ พี่ต้อยนะสวัสดีครับผมนะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะนั่งคุยกันนะคะเนาะ
เอฟซีที่น่ารักนี่ภาษาเดอร์นะเราให้คนดูนะ ถูกต้องเลยพี่ต้อยครับผมเนาะนะครับอยากให้ทุกคนคิดเหมือนพี่ต้อยนะฮะทุกคนเนาะนะฮะพี่เสือเชื่อว่านะส่วนใหญ่
นี่นะคะไทยบ้านนอกมาแล้วนะคะ
ว่าจังไหนน้องเอ้ยสบายดี
สบายดีเพิ่งตื่น
ฮะ เพิ่งตื่น
<laughs> จ้า
โอ้ยไหนๆนอนสนอ พี่น้องครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
นะคะก็ไทยบ้านนอกนะคะเพิ่งเห็นหน้าเห็นตาไทยบ้านนอกวันนี้นะคะ
เข้าไปทางข้างในขึ้นเดี๋ยวผมออกมาครับ แป๊บนึง ว่า
นี่นะคะ ก็เป็นรถคันนี้ก็ขนนะคะ
สวัสดีเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมายามครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไป
ขน เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรตู้กับข้าวเนาะเครื่องครัวนะคะแล้วก็มา
หาคุณลุงแป๊บนึงครับ
มาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะถอย เพราะว่าคืนนี้ก็ลุงก็น่าจะทำครัวให้เสร็จในคืนนี้นะคะเนาะก็จะได้ติดตั้งนะคะเนาะ
อ๋อ ตอนนั้นเคยมาแล้วรอบ
ก็สวยนะคะ เป็นสีขาวสะอาดหูสะอาดตานะคะ
อ๋อตอนนั้นกลับสุรินทร์นึกออกแล้วนึกออกแล้ว ไม่ได้เจอตอนรอบแรก